สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ vip tammada นะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยฮานอยนะครับ ฮานอยปกตินะ ออกเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ก็คือ หกโมงครึ่งประมาณนี้ ของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านก่อนนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ที่ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับสำหรับท่านที่สมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจตลอดมาทุกคลิปทุกคลิปเลย บางคนก็กดไม่ทันนะ บางคนก็ดูเพลินดูเพลินแล้วกดไม่ทัน จะทำยังไงไม่ถูกพ่อก็เคยเคยเหมือนกันดูเพลินดูคนอื่นนะดูคลิปของคนอื่นเพลินแล้วกดโอ้โอ้ลืมกดถูกใจให้เขาอะไรเงี้ยก็เป็นการขอบคุณเขาว่างั้นเถอะก็คือขอขอบขอบคุณมันคนที่รับผลอันนี้มันก็มีความสุขนะเห็นคำว่าถูกใจเยอะๆอะไรเงี้ยก็ชอบแต่ถ้าเห็นคำว่าไม่ถูกใจก็ไม่ใช่ว่าจะทุกข์จะถึงขนาดจะเป็นจะตายหรอกก็หมายความว่าก็มีเหมือนกันที่บางท่านเขาก็คงจะตำหนิเราอยู่คงจะไม่ชอบบางส่วนบางอย่างของเราอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแต่เราก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับไม่ใช่ว่าช่างเขาเถอะช่างมันเถอะไม่ชอบกูก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือก็พยายามนะครับพยายามที่จะปรับปรุงส่วนไหนที่จะให้ปรับปรุงก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ก็ได้ว่าเอ๊ะดนตรีดังไปไม่มีดนตรีหรือพูดดังไปหรือตำหนิต่างๆก็ได้นะครับจะนำไปแก้ไขนะอืมพูดมากเกินไปก็มีเหมือนกันนะ <laughs> บางคลิปก็พูดมากเกินไปเหมือนกันก็พูดเพลินนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็ขอขออภัยด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงนะอ่าท่านไหนที่ไม่ชอบตรงไหนส่วนไหนหรืออะไรเงี้ยอืม จะพูดมากหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เลขเดินดีอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นก็มีเหมือนกันนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับมันอยู่ที่ส่วนประกอบนะส่วนประกอบหลายๆอย่างเลยล่ะการที่เราจะได้เงินคนอื่นมาน่ะนะก็คือโชคดวงแล้วก็จังหวะแล้วก็หลายๆอย่างเลยมารวมกันกว่าเราจะได้ของเขามาว่างั้นเถอะประมาณนั้นไอ้เขาก็อยากจะได้ของเรามาเหมือนกันนะประมาณนี้อืมเอามาเรามาเข้าเรื่องฮานอยปกตินะครับออกเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเด่นสามตัวนะครับหก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดเน้นที่หกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดเด่นสุดนะครับมาประมาณนั้น หก เจ็ดเด่นสุดแปดคือตัวกันนะครับตัวรองนะคะแนนน้อยสุดว่างั้นเถอะอาจจะม้ามืด เขาเรียกว่าม้าม้าแรงตีนปลายเหรอจากวิ่งวิ่งอยู่ท้ายท้ายท้ายกลายเป็นแซงแซงแซงเข้าไปเลยอะไรเงี้ยเพราะ <laughs> เพราะเพราะยาโดบมันฉีดแล้วมันยาโดบเพิ่งจะทำงานมันเลยแซงแซงไปข้างหน้าเลยประมาณนั้น <laughs> ขอขอบพระคุณนะครับเราได้เด่นแล้วนะหกเจ็ดแปดแล้วนะเน้นที่หกกับเจ็ดนะ แล้วเราก็มาหาคู่เจาะค่ะนี่จะจดไปนะครับฟังไปด้วยนะครับ ดูคลิป vip tammada ต้องเตรียมปากกากับกระดาษนะครับเพราะว่ามันเป็นการ คำนวณเลขนะมันต้องจดทุกตัวนะครับ แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า นะครับ หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้านะครับแปดคือตัวกันนะ นี่จดเอาทุกตัวแบบนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวทุกตัวแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยจะมาเลือกอีกทีหลังนะครับอืมเลือกทีหลังนะ อ่าจดทุกตัวนะครับใครจดไม่ทันไม่เป็นไรมันอยู่ท้ายๆอยู่ประมาณนี้ คราวนี้เราจะมาเน้นชุดเน้นจะเป็นชุดวงกลมนะครับ สีแดงนะ <laughs> อันนี้มันเป็นภาพขาวดำมันอาจจะไม่ใช่สีแดงนะอาจจะเป็นดูตัว วงกลมก็แล้วกันนะเป็นแทนนะอ่า วงกลม ทำภาพขาวดำเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างประมาณนี้ อ่า น่าจะเป็น ศูนย์หกเอ้ยหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้านะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับวงกลมคือเน้นนะ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าวงกลมคือเน้นนะครับ อืมเราได้ชุดเน้นแล้วนะครับ แปดก็เหมือนกันนะถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้านะ อ่า อ่าแล้วคราวนี้เราจะมาดูชุดเน้นค่ะในชุดเน้นเอาสีอะไรจ้ำดี สีอันนี้ก็แล้วกันนะแต่มันไม่เป็นสีหรอกดูดูดูรอยกันแล้วกันดูรอย ชุดเน้นนะชุดเน้นนะ ฟังเสียงด้วยกันแล้วกัน หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเน้นนะ อืม หกสามเจ็ดสาม หกสามเจ็ดสามหกห้าเจ็ดห้า อ่า อันนี้คือชุดเน้นนะ วงกลมเป็นจ้ำจ้ำเนี่ยคือชุดเน้นสุด อ่า ชุดเน้นที่วงกลมคือชุดรองที่ไม่มีวงกลมเลยคือชุดกันนะแปดคือตัวกันนะ ก็กด ครับก็มีเท่านี้แหละเออ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามานะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเป็นหลักนะร่ำรวยเงินทองนะครับเงินไหลมาไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะครับอย่ามีอุปสรรคอะไรนะครับก็ขอวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ